แม่นสุดช็อก หมอช้างเตือนคนที่เกิดในราศีกันย์ หลังปลายเดือนมิถุนายนนี้ การเงินการงานเปลี่ยนแปลงและคึกคัก วาสนาโชคหนักหล่นทับรับทรัพย์ล้นมือ และมีข้อควรระวังจุดอ่อนจุดด้อย สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์หมอช้างเตือนคนที่เกิดในราศีกันย์ แม่นสุดช็อก การงานการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงและคึกคักผิดหูผิดตา วาสนาโชคใหญ่หล่นทับท่านจะได้รับทรัพย์ล้นมือ และมีข้อควรระวังจุดอ่อนจุดด้อยของคนที่เกิดในราศีกันย์ ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปลายเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะได้พบเจอแต่ความสำเร็จ หลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางครั้งบางคราวท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนความสำเร็จของท่าน จนลืมไปว่า ในความโชคดีมักจะมีความโชคร้ายแอบแฝงมาด้วย จนท่านนั้นไม่สามารถแยกแยะว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนร้าย หมอช้างถึงเตือนคนที่เกิดในราศีกันย์ ให้ท่านนั้นระมัดระวังในการใช้ชีวิตของท่านให้ดี หลังจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ ที่ผ่านมา ท่านได้ผ่านเรื่องเลวๆร้ายๆต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย บอกได้คำเดียวเลยว่า นับจากช่วงปลายเดือนมิถุนายน ท่านจะทนทุกข์ความลำบากเท่าที่ทนไหว บางครั้งคนเราทำงานในที่ไม่มีความสุข ถึงแม้จะได้เงินในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นเยอะก็ตาม ถ้าหากคนเราคับที่สามารถอยู่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คับใจอยู่ยากอย่างแน่นอน หลังจากนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้หมดเคราะห์หมดภัย ท่านอย่าหาเรื่องใส่ตัวโดยไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นทุกครั้งไป บางครั้งเรื่องไหนปล่อยได้ก็ต้องปล่อยไป คนไหนชอบตีสองหน้า คนไหนเอารัดเอาเปรียบ ให้ท่านนั้นตีตัวออกห่าง เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ท่านจะมีความสุขในการใช้ชีวิตที่ท่านมีอยู่ นับจากนี้ เรื่องร้ายๆกำลังหมดไป หมดไปกับช่วงต้นเดือนหรือเดือนที่แล้ว ชีวิตของท่านจะได้ฟื้นตัว และจะได้ตั้งตัวอีกครั้ง ชีวิตของท่านได้ผ่านเรื่องเลวร้ายมามากมาย ไม่ว่าจะหนักกว่านี้ แย่กว่านี้ ชีวิตของท่านก็ผ่านมันมาหมดแล้ว ถึงแม้ว่าการเงินการงานจะสะดุดและติดขัดทุลักทุเล ท่านก็สามารถประคับประคองชีวิตของท่านผ่านมันมาได้ ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน เพราะว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ความเข้มแข็งความขยันหมั่นเพียรของท่านจะกลับมาอีกครั้ง ให้ท่านนั้นเดินหน้าลุยลงมือทำในสิ่งที่ท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ แต้มบุญของคนที่เกิดในราศีนี้ยังพอมีและยังสูง สิ่งเลวร้ายกำลังจะหมดไป สิ่งดีๆดวงชะตาชีวิตดีกำลังจะกลับมาสู่ชีวิตของท่านในรอบหลายปี และท่านยังมีโอกาสร่ำรวยแบบไม่มีอะไรมาขวางกัน การงานที่เคยติดขัดมีแต่อุปสรรค ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็เหมือนจะประสบความสำเร็จทุกครั้ง แต่ก็มีแต่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาขัดแข้งขัดขา จึงส่งผลให้ท่านนั้นทำกิจการงานไม่ประสบความสำเร็จสักที ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน เรื่องเลวๆหลายๆกำลังจะหมดไป ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา การงานคล่องตัว การเงินคึกคัก มีลู่ทางทำมาหากินเข้ามาใหม่ๆ หลายเรื่องหลายราวที่ติดขัดจะกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่เคยติดขัดก็จะกลับมาดีขึ้น เพราะท่านเป็นคนที่ไม่แคร์คำดูถูก สู้ในทุกรูปแบบ ถึงแม้ว่าปากจะไม่หวานพูดไม่ไพเราะ เป็นคนพูดตรงไปตรงมา งานหนักเบาไม่เคยบ่น ท่านยังเป็นคนที่อดทนรับทุกแรงกดดัน แต่ถ้าหากวันไหนทนไม่ไหวจริงๆ ใครหน้าไหนก็ไม่กลัวทั้งนั้น ดวงชะตาชีวิตทางด้านการเงินของท่าน ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะกลับกลายเป็นเงินเป็นทองไปหมด และได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำหรือรายได้พิเศษก็ตาม ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จากมรดกอีกหนึ่งทาง บางท่านกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมรดกของท่าน ดวงชะตาชีวิตเข้าข้าง ท่านจะเป็นคนที่โชคดีได้รับมรดกตกทอดมาสู่ตัวของท่านอีกหนึ่งทาง และท่านยังเป็นคนที่หาเงินเก่ง ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากลำบากแต่สิ่งที่ท่านได้รับผลตอบแทนเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน และยังจะมีฐานะชีวิตที่มั่นคงแข็งแรง ท่านจะมีเงินใช้จ่ายที่หมุนเวียนดีในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ที่เรียกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากโชคลาภวาสนา และเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงฟ้าเปิดเทวดามองเห็น แต้มบุญยังสูงส่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงคุ้มครอง ช่วงนี้ท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะสำเร็จ เงินไหลนองทองไหลมาดั่งสายน้ำ ถึงแม้ว่าชีวิตของท่านจะลำบากมามากสักเท่าไหร่ นับจากช่วงปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะดีกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่า โชคหนักจะหล่นทับรับทรัพย์ล้นมือ และท่านมีบุญวาสนาสูงส่งที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ถ้าหากมีการสุ่มซื้อลอตเตอรี่ท่านมีโอกาสจะถูกหวยรวยโชคถูกหวยรางวัลใหญ่ หรืออาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ท่านก็จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบชั่วข้ามคืน ชีวิตของท่านดวงดีขนาดนี้ก็จะมีแต่งานเพิ่มเข้ามามากขึ้น มีรถมีบ้านมีธุรกิจมากมาย ให้ท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ จนคนรอบข้างของท่านจะต้องอิจฉาตาร้อนเลยทีเดียว ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกันย์เตรียมตัววางแผนในการใช้เงินของท่านให้ดี ดวงชะตาชีวิตจะพัดผ่านกระแสเงินสดถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ถือว่าแต้มบุญยังสูงส่ง บุญเก่ายังช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่าน และช่วงนี้ให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิชาติใด ให้เขาเหล่านั้นมารับผลบุญในครั้งนี้ เพื่อที่จะให้กิจการงานหรือการงานของท่านที่ยังติดขัดอยู่จะได้ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางทาง กิจการงานก็จะราบรื่น และขอให้ทุกท่านนั้นกรวดน้ำทำบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อที่จะหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้มีเรื่องโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ก็จะมีดวงชะตาหลายๆแอบแฝงมาด้วย ให้ท่านนั้นระมัดระวังคนรอบข้าง หรือเพื่อนร่วมงานที่คอยอิจฉาริษยาในตัวของท่าน ให้ท่านนั้นคัดกรองบุคคลที่เข้ามาหาชีวิตของท่านให้ดี ว่าคนไหนดี คนไหนมาร้าย คนไหนจะมากอบโกยผลประโยชน์จากตัวของท่าน จุดอ่อนจุดด้อยของท่านก็คือ ท่านเป็นคนที่คิดมาก ชอบกดดันตัวเอง จริงจังกับการหาเงิน ขี้กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และที่สำคัญมักเป็นห่วงเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ถ้าหากท่านไม่ปล่อยวางและปลง มันจะส่งผลกระทบไปถึงกิจการงานที่กำลังจะไปได้ดีของท่านได้สะดุดได้ ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ เรื่องไหนปล่อยวางได้ก็ปล่อยไป ชีวิตของท่านจะได้เดินหน้าต่อ และดวงชะตาชีวิตจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ หลังจากนี้ถ้าหากท่านหลีกเลี่ยงได้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพุ่งแรงสุดขีด เอาช้าง10 เชือกมาฉุดหลังดวงชะตาชีวิตของท่านก็ไม่สามารถฉุดไว้อยู่ได้ สำหรับคนที่เกิดในราศีกันย์ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอช้างได้เตือนบอกไว้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนาย เพื่อที่จะให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงชะตาทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ ให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ น้อมกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นชีวิตของท่านที่เคยลำบาก นับจากช่วงปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่า โชคลาภวาสนาจะหล่นทับ รับทรัพย์ล้นมือ เงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านไม่ขาดสาย ชีวิตของท่านจะมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถือ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีกันย์ มีชีวิตที่หายเจ็บหายจน มีชีวิตที่ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมาแบบเทน้ำเทท่า และขอให้ทุกท่านนั้นถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ มีเงินใช้จ่าย มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น และกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ